สวัสดีทุกคนนะครับวันนี้เราจะมาเล่น ROV นะครับทุกคนซึ่งผมจะมาซื้อ skin Liliana นะครับแต่ว่าไม่ใช่รหัสผมนะแต่เป็นรหัสแฟนผมเองนะครับซึ่ง Liliana นะครับก็คือตัวอ่าจิ้งจอก <laughs> ไม่ต้องสาธยายก็ได้มันคือตัวอะไรโอเค ซึ่งมีกิจกรรมมาสักพักหนึ่งแล้วนะนี่นะครับ Liliana นะครับทุกคนเห็นเขาหมดกันหลายพันอยู่นะเออแต่ว่าเตรียมมา หกพัน นะครับแฟนผมเตรียมมา หกพันสามร้อย โอเคเดี๋ยวเล่นฟรีไปก่อนอันดับแรกเล่นฟรีไปก่อนทุกคนหมด skin นี้ไปกี่บาทแล้ว <laughs> มีใครเติมไหมล่ะอันเนี้ยของผมยังไม่เติมเลยรางวัลจะถูกส่งให้เล่นฟรีนะครับอ่าโอเค ซึ่งมันจะแบบว่าแลกเล่นฟรีตรงนี้ได้นะโอเค ซึ่งเราจะมากันเลยนะครับผมจะข้ามแอนิเมชันนะครับแล้วผมก็จะกดไปเลยสิบครั้งปึ๊บปึ๊บไม่มีอะไรเลย เราต้องให้หาไอ้แมวดำนะครับทางซ้ายนะเออถ้าเรามีอะไรเงี้ยมันก็จะได้นะโอเคถ้าผมเล่นอีกเลยแล้วกันไป เฮ้ยได้แล้วหนึ่งอันได้มาแล้วหนึ่งอันได้โปรไฟล์นะครับโอ้โหแต่ว่าที่ผมจะเอานะครับก็คือ skin นะครับกับป้ายนะป้ายเออถ้าเต้นด้วยเอาทุกอย่างมาดูนะครับว่าเราจะดวงดีหรือเปล่านะครับไม่รู้มีการันตีว่าเฮ้ยได้มีเหรียญแมวอีกแล้วโอ้โหได้อีโมจิโอเคอ่ะต่อไปนี่แหละทุกคนผมว่าน่าจะหนังชีวิต <laughs> โอเคมันให้เลือกเล่นฟรีได้นะผมจะเล่นฟรีไปด้วยนะครับอืม ไป ไม่ได้วะทุกคนเล่นฟรีก็ไม่ได้นะเฮ้ยไม่ได้ว่ะโอเคเดี๋ยวเราสุ่มไปอีกนะครับผมไม่รู้นะว่าเราจะหมดไปกี่ปองแต่ว่าเราได้มาแล้วนะครับท่าเต้นนะครับเฮ้ยสามอันโคตรง่าย <laughs> อันต่อไปนี่แหละวะห้าพันสองของเราจะหมดหรือเปล่าแค่นั้นแหละ โอ้โหไม่ได้ว่ะรอบนี้ มันเล่นเราสุดมันเล่นเราสุด มันเล่นเราสุด ของฟรีก็ไม่ได้ ไม่ได้เหมือนกันเฮ้ยแปลกๆแล้วนี่แปลกๆแล้วมันมีโอ้ยมันมีการันตีไหมเนี่ยทำไมไม่มีการันตีนี่ก็เย่อยู่นะ เฮ้ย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  เฮ้ยได้เหรียญแมวอีกหนึ่งอันแล้วเฮ้ยโอเคอันสุดท้ายนะครับเราต้องได้ skin นะครับทุกคน Liliana นะ อือหือไม่ได้ว่ะเหลือเหรียญแมวอันเดียวนะครับเหรียญแมวอันเดียวนะครับคูปองเหลือสามพันแปดนะครับ เฮ้ยไม่ได้ว่ะฮึบ ไม่ได้เล่นฟรี ฮึบ เฮ้ยแปลกๆละ ฮึบไม่ได้ว่ะเล่นไปไม่ได้เฮ้ยอยากคูปองเหลือๆได้ไหมคูปองเหลือเหลือเฮ้ย แปลกๆนะ แปลกๆนะไอ้หนุ่ม เฮ้ย เฮ้ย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 เหลือสองพันสี่แล้วทุกคน เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยสองหนึ่งพันแปดอืมแปลกๆนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจะเอาพี่สุดเลยเหรอน้องได้ทุกอย่างยกเว้น skin นี่นะฮัลโหล ฮึบเฮ้ย ฮึบเฮ้ยเหลือหนึ่งพันคูปองละ เฮ้ยอันนี้แปลกๆนะ <laughs> เฮ้ยคูปองเหลืออันเดียวเฮ้ยอันเดียวโอ้ได้แล้ว โอ้โหผมใจเต้นตึกๆอ่ะนึกว่าแบบจะไม่ได้ได้มาแล้วนะครับ เสรุปวันนี้เป็นเป็นโปรไฟล์ที่ฮาเลยนะเว้ย เราได้แล้วทุกคนนี่ เลือกอัตโนมัตินะครับแล้วก็ส่งเข้ากล่องจดหมายนะครับ ใจเต้นตึกตึกก็ใจมันเต้นตึกตึกโอเคเราเหลืออยู่เจ็ดร้อยปองนะครับทุกคนเรารับทั้งหมดเลย ดูเราได้มาแล้วนะครับทุกคน นั่น skin อยู่ไหนวะ เฮ้ย skin อยู่ไหนอะอ๋อมันจะไม่เข้าโอเค ได้มาแล้วนะครับทุกคน skin Liliana นะครับเราหมดไปกี่คูปองก็ไม่รู้นะครับเดี๋ยวให้เอฟมันไปลบเอานะครับทุกคนเราหมดประมาณเท่านี้ โอเคโหสวยจัดอะดูดิ โอ้ไปก็เดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับเดี๋ยวผมจะรีวิวโกโจนะครับผมบอกเลย โคตรสวยอะ Liliana นะครับทุกคนเฮ้ยได้ได้กรอบโปรไฟล์ด้วยผมเปลี่ยนเลยละกันนี่กรอบโปรไฟล์นะครับโอเคแล้วก็ไปดูที่จัดเตรียมนะครับจัดเซตเฮ้ยไม่ใช่จัดเซตไม่ใช่จัดเซตเนาะตกแต่งนะครับเหมือนเราจะได้แมวนี้มาด้วยนะ เฮ้ยน่ารักมีวับแมวปะหรือว่ามีแค่นั้นแมวดูป้ายประกาศนะครับทุกคนป้ายประกาศ Liliana นี่นี่ Liliana เฮ้ยต้องไปเปิดกล่องเหรอไอ้พวกนี้น่าน่าจะเกี่ยวด้วยนะทุกคนแต่ว่าอ่ายังไม่เปิดละกันนะครับเนาะพวกนี้โอเคผมเอาป้ายประกาศเลยละกันเปิดไปครับตอนนี้โอเคเฮ้ยได้ปุ่มกดด้วยนะได้ปุ่มกดด้วยนะทุกคนแต่ไปเล่นไปนะโปรไฟล์ Liliana อันนี้อันนี้คือเราเบียว Liliana แบบเต็มสูบเลยนะท่าเต้นด้วยอะน่าจะประมาณนี้ปะอุ้ยมีอีโมจิด้วยอ๋ออีโมจิอ่าใส่ อันนี้อ่านี่เปลี่ยนโปรไฟล์ด้วยเป็นไง <laughs> โอเคปลดล็อกแล้วนะครับทุกคนอันนี้อ่าปลดล็อกแล้วป้ายประกาศนะครับแล้วก็ปุ่มกดนะครับก็อ่าปลดล็อกแล้วเหมือนกันนะครับโอเคเดี๋ยวเราจะมาลองดูนะครับว่า skin เนี่ยจะสวยขนาดไหนนะครับทุกคนโอเคทุกคนเราได้เลนกลางนะครับ <laughs> ฉันต้องการเล่น Liliana นี่นะครับ skin นี้ skin ใหม่นะครับทุกคนสวยจัดอะดูดิขี่แมวอะมาดูนะว่าในเกมจะสวยขนาดไหนนะครับที่ผมมารีวิวช้านะครับเพราะว่า ผมไม่ค่อยได้เล่นเกมนี้ <laughs> เห็น skin นี้มันสวยไงเดี๋ยวต่อไปก็โกโจดูดิโอ้โหขยับแบบเฟี้ยวโอเคมาดูในเกมว่าจะเป็นยังไงนะครับอืมดูดูดูนี่นี่ดูนี่นี่นี่เอ้ย ขี่แมวขี่แมวขี่แมวโอเคประมาณนี้นะครับทุกคนแล้วก็ท่าเต้นนะท่าเต้นอ่ะจึ๊บปึ๊บจึ๊บนี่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 เล่นกับแมวนี่คือเล่นกับแมวนะเล่นกับแมวแล้วว่ากลับบ้านนะ โอ้โหว่ากลับบ้านโคตรละการ เฮ้ยเดี๋ยวก่อน ไอ้นี่โรมเหรอโอเมนโอเมนมาทำอะไรตรงกลางวะมันดูดมันดูดต่างกลางไม่ใช่หรอ เฮ้ยมันมาดูดต่างกลางไว้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสวยดิอย่างงี้สวยดิเอากระตุกนิดหน่อยกระตุกนิดหน่อยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว skin กระตุกคืออะไรล่ะนี่ อืม เฮ้ยมาจ้า first blood เป้า ปิ้ว อือหือ โอเคสวยเพื่อนสวยเพื่อน เฮ้ยตายสวย มาดีมาดีมาดีบัสบัสเฮ้ยแต่แต่บัสแต่บัสจะเอาบูปะ
Imagination and sensation.
เอาบัสไม่เอาบูเอาแต่นี่
I believe every magician
ไอ้นี่เดียวสวยว่ะ skin สวยมาก
they discover
เฮ้ยมันเอาเฮ้ยเอ้ยขอต่อตอดหน่อยเพื่อน เฮ้ยอย่าอย่าพึ่งอย่าพึ่งใจเย็นใจเย็นไว้ก่อนไอ้หนุ่มไอ้หนุ่มใจเย็นไอ้หนุ่มใจเย็นไอ้หนุ่มใจเย็น เสีย flick ว่ะต้องเสีย flick ว่ะทุกคนไม่ไหวว่ะแล้วเคลลี่มันมาตรงนี้ได้ไงวะเนี่ยเฮ้ยนี่นะครับก็คือถ้าเดินก็คือเราก็ต้องแบบว่าขี่แมวนะครับ โคตรสวยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อือหือ stun โดนด้วยเอา flicker flicker ไปแล้วหนึ่ง โอ้โหน่าจะแรงสุดๆอ่ะโอเค เรียบแล้วเลื่อนแล้วนะครับ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
เฮ้ย ไอตัวใหม่ตัวใหม่โลมเหรอ อ่ะเอาเลยมามาดิมาดิอันนี้อันนี้คือหมานะครับอันนี้คือหมานะครับ โอ้โหไม่โดนสัก skill <laughs> อย่างชอบเลยว่ะ โอเคแต่ได้อยู่แต่ได้อยู่ ปิ้ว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 โอเคดูแมวดิดูหน้าแมวดิทุกคน <laughs> โคตรน่ารักอ่ะ
Trajectories of all living beings.
ปิ้ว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  ไปใกล้ๆ ปิ้ว เอ้ย ไอมี stun เด้อไอมี stun เด้อ โอเคเฮ้ยบัตบัตไปนู่นไปนู่นไปไปนู่นเฮ้ยเอาเลยเหรอเพื่อนเราปูอยู่นะเพื่อน เอานี่เอานี่ไป เอานี่ไปกิน อือหือนิดเดียวนิดเดียวนะเกือบนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาดิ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 น้อง
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
เอาเลยเอาเลยเอามันเอามัน
super creep กำลังถูกส่งออกไป
นี่ <laughs> โอ้โหสุดว่ะเฮ้ยมี warp ใส่ด้วยเพื่อนอุ้ยเองก็ใจเย็นเฮ้ย อันนี้แปลกๆอันนี้แปลกๆนะนี่นี่ ปิ้ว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 เฮ้ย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 หมานะไม่มีทุกคนดูดูร่างหมานะครับนี่ เราจะ warp กลับเฮ้ย นี่ช่วยโอ้โหดูป้ายประกาศดูป้ายประกาศ ใจเย็นใจเย็นใจเย็นโอ้โห โหดเกิน กลับบ้านดีกว่าวะ ตอนนี้มันหายไปไหนก็ไม่รู้นะครับทุกคนแต่ skin สวยนี่ไง หายไปไหนไปล่ะมันมันเอาไอตัวรักอยู่นะรอมันออกมาก่อนนะมันออกมาเยอะกว่านี้นะมันแหลมกว่านี้นะผมบอกเลยถ้ามันแหลมกว่านี้ เอ้ยมันทำโดดได้ยังไงวะเฮ้ยผมว่าผมไปบนได้ดีกว่าว่ะผมไปแต่ล่างเนี่ยตอนเนี้ยทำแต่ล่างให้เพื่อนดูดิล่างจนมันไม่ทำอะไรกันแล้วอะ โอ้โหสตันหน้าแบบคมๆ เฮ้ย ตาย <laughs> มาแบบเงียบๆแล้วน้องๆพี่มาแบบเงียบๆเฮ้ยอยู่ในนี้ ปั๊บโอ้ยนึกว่ามันมาฝั่งนี้แต่แต่แต่เพื่อนเรามานะ <laughs> ตีป้อมตีป้อมชิวๆตีป้อมชิวๆบายแบ็คคุงปิ้ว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  ปิ้ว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  โคตรแรง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นน้องใจเย็นน้องใจเย็นไปก่อน โอ้ยถึงกับ flicker มาเลยเหรอเพื่อนมันไม่ถึงนะมันไม่ถึงมันไม่ถึง <laughs> นี่โดนไปโดนไปเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็นเพื่อน ใจเย็นไว้ก่อนเพื่อนไปนึงนะขอขอเลือดก่อนขอเลือดก่อนเดี๋ยวพี่จัดสุดเลยพี่จัดสุดเลยน้อง ว้ายเอ้ยอะไรวะนะตรงนั้นน่ะคืออะไรล่ะนะตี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 ไม่สนใจคืออะไรช่างมัน โอ้โคตรสวยอะ skill สวยมาก อยากได้ว่ะเติมรหัสตัวเองดีกว่า <laughs> ตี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 เอ้ยเดี๋ยวมันล็อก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 
Listen up. If you want to make your magic
อืม stun ให้เพื่อน stun ให้เอ้ยเอ้ยบัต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 เฮ้ยเอ้ยเอ้ย โหตายว่ะตายว่ะ <laughs> ไม่มี skill skill เพิ่งมา โอ้โห ดูดิ อือเพื่อนหิวเกิน ตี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 อือไม่ได้ไม่ทันไม่ทันโอเคผมมาผมมาล้างหมาแล้วควัน ควันมันคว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 ันโอเค ได้ ได้อยู่ อืม เฮ้ยเพื่อน ตายหนึ่ง ตายสองโอเค ปล่อยลูกลูกบอลจิงจิไป ปล่อยไปยังไงต่อ ตีป้อมพอตีป้อมเสร็จปุ๊บตีคนต่อมา มาเพื่อนมามามาดิมาดิมาดิ ตีตีคนก่อนขอตีคนก่อนขอตีคนก่อนก่อนจบ <laughs> เฮ้ยดูดิมันมีอะไรไม่รู้แมวซ้ายบนทุกคนเห็นไหม โอ้เวลาเราแปลงร่างปะเวลาเราแปลงร่างปะแล้วแมวมันจะอยู่ตรงข้างหลังไอตอนที่เราแปลงร่างจะมีสองวงกลมอ่ะผมว่าใช่อันนี้ของเท่จริงคอมมานเดอร์เว้ย โอเคนี่อ่ะ skin นี้มาโอ้โหโคตรเบียวอ่ะ <laughs> โอเคนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับทุกคนโอเคเดี๋ยว skin ต่อไปนะครับเดี๋ยวจะมารีวิวโกโจเลยแล้วกันนะครับอืมมารีวิวช้าไปหน่อยแต่ก็รีวิวนะ <laughs> โอเคนะครับเจอกันคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับทุกคนรักทุกคนนะครับจุ๊บๆ <laughs>